มาแล้วเด้อพี่น้อง ทวงทำนองเพลง
นั่นไงคะน้องเพลงอยู่นั่นไงคะ
น้องเพลงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ความจริงเป็นยังไงครับ
เพลงคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ ช่วยบอกความจริงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะความจริงคือไงคะ
ครับช่วยตอบด้วยครับ
ว่าไงคะเป็นไงบ้างคะ
ช่วยตอบด้วยครับ
น้องเพลงค่ะขอโทษนะคะ น้องเพลงคะ
ช่วยเล่าความจริงด้วยนะครับ
ทำไมน้องเพลงกับคุณศาสตร์ถึงไม่ยอมเล่าความจริงให้พี่ๆนักข่าวฟังล่ะคะ ว่าทำไมต้องหลอกลวงทุกคนว่ารักกันทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่อะค่ะ
แล้วใครบอกคุณว่าไม่ใช่
แล้วเรื่องเป็นยังไงครับ ตอบเลยครับ
ตอบเลยค่ะ ว่าไงคะ
ผมจะพูดความจริงทั้งหมด แล้วก็ช่วยเลิกยุ่งกับชีวิตผมสักที
พูดเลยค่ะ
ผมไม่เคยรักใคร ผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักก็คือ
ใครคะใครคะ ใครกันแน่คะ
คุณจะบอกว่าคุณรักเพลงผิดงั้นเหรอคะ
ยังไงแน่เนี่ย
ยังไงกันแน่ครับ
คุณสองคนจะรักกันได้ไงล่ะคะในเมื่อเพลงพินมีเจ้าของแล้วอะ มีหลักฐานค่ะไม่ได้พูดลอยๆค่ะมีหลักฐานแน่นอนค่ะชัดไหมคะ
โอ้ยใช่ด้วย
ชัดไหมคะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะส่งมาเลยค่ะ ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
น้องเพลงคะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยสิคะว่าภาพนี้หมายความว่ายังไง
หมายความว่าไงคะ ลองความจริงอะไรกันแน่คะ ตกลงว่าไงคะ
นี่คุณสองคนกุเรื่องเพื่อทำร้ายมุกงั้นเหรอคะ คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะมุกผิดอะไรเหรอศาสตร์
กันแน่คะ
บอกความจริงด้วยนะครับ
ความจริงคือยังไง
เรื่องเป็นไงกัน
ความจริงคงจะกระจ่างแล้วใช่ไหมครับ
นี่ในรูปไงคนนี้
เอา ความจริงคือยังไงคะ
จริงๆแล้วคุณจะบอกว่าคนที่หนูเพลงรักคือคุณงั้นเหรอครับ
ครับ ผมว่ารูปพวกนั้นเนี่ยคงจะแทนคำตอบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ
เป็นความจริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ เพลงไม่ได้เป็นแฟนใครทั้งนั้นนะคะ
ยังไงกันแน่คะเนี่ย
จะไม่ใช่ได้ยังไง ในเมื่อภาพแล้วก็วิดีโอ มันก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว
ศาสตร์
เป็นไงกันแน่ครับ
นายเลิกแผนหลอกลวงนี่เถอะนะ
ใครโกหก
ฉันไม่รู้นะว่านายต้องการอะไรเนี่ยแต่มันจบลงแล้วล่ะ ฉันขอคนที่ฉันรักคืนนะ
ศาสตร์ครับ เพลงว่าไงครับ
ว่าไงคะตกลงยังไงคะน้องเพลงหรือเปล่าคะ เพลงว่าไงคะน้องเพลง คุณศาสตร์ คุณศาสตร์คะ คุณศาสตร์ หนีมาแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ฉันลืมไปแล้วนะว่าเธอไม่ได้คิดอะไรกับระดิษ แต่ความจริงอะ มันไม่ใช่
คุณจะรู้ดีไปกว่าเพลงได้ยังไงอะ เพลงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณระดิษเขาคิดอะไรถึงได้พูดแบบนั้นออกมาแต่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลยค่ะ
แล้วทำไมฉันต้องเชื่อเธอ
คุณศาสตร์ มองตาเพลงสิคะ คุณเคยบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าสายตาโกหกกันไม่ได้ คุณศาสตร์คะ คุณยังคิดว่าเพลงโกหกอยู่อีกหรือเปล่า
แต่ระดิษชอบเธอ เธออาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ เพราะความรู้สึกในวันนี้ กับวันข้างหน้า มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เหมือนที่ฉัน รู้สึกกับเธอไง
พอได้แล้วมั้งศาสตร์ ถึงเวลาที่นายต้องเลิกโกหกสักทีนะ
คุณระดิษ ทำไมคุณถึงบอกนักข่าวไปแบบนั้นคะ เพลงไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณเลยอะ
ผมหวังดีนะครับผมถึงพูดออกไปแบบนั้นน่ะ ชีวิตคุณเนี่ยวุ่นวายเพราะศาสตร์มามากพอแล้วนะ แล้วมันก็ควรจะจบลงสักที
ระดิษ นายกำลังทำให้ฉันโมโหนะ นายทำแบบนี้ทำไมต้องการอะไร
ฉันรักเพลงพิณ นายไม่เคยเป็นแฟนเพลงพิณ แล้วนายก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามความรู้สึกของใคร เพลงพิณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับเธอ จริงไหมครับ
เพลงไม่ตอบอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ เพลงไปฝึกงานนะคะ
เฮ้ยศาสตร์ นายยังเป็นเพื่อนรักกับฉันเสมอนะ แต่ถ้าเรื่องความรักเนี่ยมันจะทำให้ฉันต้องเป็นศัตรูกับนาย ฉันก็ไม่สนว่ะ
คิดไว้ไม่มีผิดเลย เจ้าระดิษมันกล้าดียังไงได้ประกาศว่ารักหนูเนี่ย แต่หนูเองห้ามเปลี่ยนใจไปชอบมันเด็ดขาดนะรู้ไหม
พอทีเถอะค่ะคุณปู่ เพลงไม่อยากรับรู้อะไรแล้วอะค่ะเพลงปวดหัว ทำไมชีวิตมันถึงได้วุ่นวายแบบนี้อะ นี่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเจอเรื่องกลุ้มใจอะไรอีกนะคะเนี่ย
นี่มันก็สุดๆแล้วนะ คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง อืม อืม
อ่ะคุณปราด
ไม่อยากจะเชื่อ ฉันนึกว่าจะได้เธอเป็นพี่สะใภ้ซะละ นี่เธอจะไม่บอกความจริงฉันหน่อยเหรอ ว่าเธอกับพี่ศาสตร์อะเล่นอะไรกันอยู่ ทำไมเรื่องมันหักมุมได้ขนาดนี้
เพลงว่าคุณปราดไปให้คุณสาอธิบายดีกว่าค่ะ
ไฟดับ ลิฟต์ค้าง แย่แน่ๆเจ้าปราดเอ้ย
คุณปราดคุณปราดเป็นอะไรอะคะ ทำไมอาการดูไม่ดีเลยอะ
ช่วยช่วยพาฉันออกไปจากลิฟต์เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนี้
เจ้าปราดมันเป็นโรคกลัวที่แคบมันอยู่ในลิฟต์นานๆไม่ได้ตอนเด็กๆเนี่ยมันเคยลิฟต์ค้าง เคย เคยสลบไปเลยอ่ะเกือบเอาชีวิตไม่รอดอะทำไงดีอะตอนเนี้ยเจ้าปราด
โอ๊ย
ใจเย็นๆนะเจ้าปราดนะ
คุณปราดคุณปราด
เจ้าปราด
คุณปราด ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ได้ยินไหมคะ ลิฟต์ค้างค่ะคุณปราดกับแพงติดอยู่ในลิฟต์อะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วย
เจ้าปราด เจ้าปราด
โอ๊ย โอ๊ย
ระวังครับ
ฉันไม่ได้ทำนะผีไม่ได้ผลัก
คนหัวใจเลื่อนลอยคอยคอยดังคนโง่